ใช่ไหมเรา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 ไม่ค่อยเคยมี
แล้วก็น้องเพิ่งทำจมูกมาน้องบอกว่าถ้าใส่สายมันจะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เกี่ยวกัน สายที่นั่นใช่ไหมสายจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ ลำไส้เนี่ยแต่ว่าท้องมันจะอืดมันไม่สบาย ใส่มันหายเร็วกว่า คือหมอบางคนลำไส้บอกว่าไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แต่ว่า คือหมอที่เขาเขาเรียกว่าชัวร์หน่อยก็บอกใส่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็รำคาญอ่ะถ้าผ่าลำไส้จริงๆจริงๆก็ไม่แทบไม่เจ็บเลยเห็นไหมที่เราทำกันมาเนี่ยรำคาญสายอยู่วันนึง วันที่สองวันที่สามออกได้ไหมออกได้ไหม ออกปั๊บโอ้ยโล่งเลยข้างล่างก็ไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บเลยอะไรเงี้ยสบายจะตาย อันยิงผ่าผ่าลำไส้อะหายเร็วกว่าผ่าก๊าซอีก หายเร็วกว่าโดยทั่วไปนะโมก็ง่ายกว่า
มันอยู่ที่คอด้วยเหรอพี่หมอเวลา สายที่สอดเข้าไปที่จมูกอะค่ะ
ใช่ ใช่
เวลากลืนน้ำลายแล้วก็รู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่สิเพราะว่าเพราะว่าจริงๆก็เหมือนเรากลืนอาหาร
เขาก็เลยแบบรำคาญเลย
กลืนมันคือคือจริงๆใส่ปากกลืนเข้าไปในในกระเพาะไง สมมติว่าพี่เราเอากลืนสายแล้วไปกระเพาะมันอยู่แต่ว่าเขาใส่ทางจมูกแทนไงเพราะว่ามันจะได้จะได้อยู่ดีอยู่ปากมันกัดไงก็เลยใส่มันจะได้ไม่กัดสาย คือใส่พอใส่จมูกปั๊บมันก็โค้งลงลงที่เรากลืนอาหารนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละมันกลืนข้าวเข้าไปแล้วมันก็อยู่ที่คอไงกินข้าวก็
สายใหญ่ไหมครับ
เล็กๆเออแต่มันรำคาญ
ไม่ใหญ่เล็กๆมันท่อใส่ดี
รำคาญสายเนี่ยทุกคน ถ้าประสบการณ์เราก็เห็นทุกคนอะรำคาญสายแต่ว่าแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกมันแค่เหมือนหนูหนูไปผ่าตัดสมมติหนูเป็นโรคอะไรอะหนูก็ต้องหนูก็ต้องก็ต้องผ่ากระเพาะแล้วก็โดนหมดอะใส่สายทั้งนั้นอะเป็นหลัก ใช่ไหมแต่ทีนี้มันเราเอาความปลอดภัยดีกว่า ส่วนข้างล่างก็บวมนะยังไม่ยุบหรอกจริงๆต้องบวมเป็นเดือนสองเดือนแล้วก็ยุบไม่ยุบก็ช่างมันหน้าที่มันก็แค่ต้องต้องทำข้างไอ้ โมซะหน่อยแค่นั้นเอง แต่ที่ทำไส้มาก็ไม่มีใครติดนะไม่มีแต่เคยมีนะเคยมีหมอเคยมีหลายปีก่อนมีอยู่คนสองคนที่ติดเพราะว่า เขาจำได้เลยเขาเป็น คนไทยนี่แหละแล้วเขาก็ทำเสร็จเขาก็ไปเกาหลีสองเขาเขาไม่มีเวลาโมเลยโอ้มาถึง กลายเป็นนิ้วก้อยยังใส่ถ้าไม่เข้าโอ้ต้องดมยายัด ไม่ได้เลยนะโพรงนี่มันหดเร็วมากช่วงแรกนี่ คือไม่ได้ช่วงแรกนี่ยังไงก็ต้องโมนะ แต่โมง่ายนะที่ไส้นะที่เห็นเห็นมานะใช่ไหมไม่มีอะไรโมง่ายใส่ลื่นๆปึ๊ดๆเลย
ง่ายค่ะดูแลง่ายมากหายไวด้วย
เนาะ ง่ายนะไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะดีแล้วที่บอกว่าเหม็นเหม็นแล้วไม่ไม่ไม่จริง คือคือไส้พวกนี้มันลงมาตรงนี้มันเป็นมันเป็นส่วนที่ตัดออกจากส่วนอาหารแล้วนะไม่เกี่ยวอะไรนะอุจจาระมันคนละชามไส้นี่เป็นไส้เปล่าๆเหมือนกับเหมือนในในปากเราเนี่ยมันมันไม่มีอะไรผ่านของมันมันก็ไม่มีอะไรมันไม่ใช่จะมาเหม็นอะไรไม่จริง แต่ว่าช่องคลอดข้างในปกติของเราสาวสองมันจะไม่เหมือนของผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยเขาจะแต่ละเดือนเขาจะมีเมนล้างออกมา ใช่ไหมแต่ของเรามันเป็นปลายตันเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรมันก็ต้องล้างบ้างเพราะมันอับไง เข้าใจที่พูดเปล่าไม่รู้ ผู้หญิงเนี่ยมีมดลูกแล้วก็จะมีมดลูกจะผลิตประจำเดือนทุกเดือนไหลมามันก็จะล้างอยู่ทุกเดือนแหละ แต่ของสาวสองมันจะเป็นปลายตันมันจะมีเยื่อเมือกมันไม่มีมันมีกลิ่นอับได้มันก็ต้องล้างบ้างอะไรพวกเนี้ยใส่ยาเหน็บอะไรบ้างทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหรือคอแล้วเพราะมันปลายตัน แต่ว่าไม่ใช่มันเหม็นมากแล้วล้างก็สะอาดมันมันเหมือนกับ แถวขาหนีบอะไรมันก็กลิ่นอับธรรมดานะมันไม่ใช่เหม็นแบบจะลั่นไม่ใช่นะไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่มี
กินผัก
ไม่มีหรอกก็ก็ธรรมดาธรรมดา ผ่าลำไส้ก็ของเราก็ แปดชั่วโมงเพราะว่าหมอจะทำกับลำไส้คนคนละทีมกันไม่ได้ทำพร้อมกันแต่ที่อื่นก็จะทำพร้อมกันเพราะก็ประหยัดค่าดมยา ใช่ไหมเขาจะทำพร้อมๆกันเลยซึ่งมันไม่ค่อยดีหรอกมันมันเกะกะกันมากเลย แต่ว่าเขาต้องทำเพราะว่าเวลายิ่งดมยานานนะยิ่งแพงมากต้นทุน ต้นทุนแพงเยอะ
ค่าความเสี่ยง
เออมันแพงเยอะ อย่างที่ยันทีเราเคยประเมินมาแล้วเนี่ยค่าดมยาสิบชั่วโมงค่าใช้จ่ายสี่แสน โรงพยาบาลขาดทุนทุกเคสไม่ได้เลยเลยที่ทำกันอยู่เนี่ย มีหมอคนหนึ่งทำสิบสี่ชั่วโมงโรงพยาบาลขาดทุนยับเลย คือต้นต้นทุนค่าดมยาค่าอะไรเนี่ยโอ้โหหมดค่าหมอค่าดมอะไรหมดอะค่าหมอผ่าตัดยิ่งนานยิ่งคิดมันหมดทุกอย่างค่าพวกเนี้ย แต่ถ้าถามว่าหมอก็ทำสนุกสนุกไม่ได้หรอก ต่างคนดมเสร็จรอทำเสร็จเออให้เขาทำอีกทีมันจะได้ไม่เกะกะกันเพื่อความสะดวกไงเพราะว่าเวลาเวลาดมยาทำพร้อมกับไส้ข้างล่างเนี่ยมัน ที่มันติดกันหมดเลยมันเกะกะกันหมดเลยจะดึงดึงมันทำไม่ได้ไงมันมันล้วนแต่อึดๆแต่ว่ามันก็ มันก็ประหยัดไปหลายหลายตังค์ เออประหยัดไปถ้าห้าหกหมื่นได้ก็คุ้มเออแต่ว่าเราก็อย่าช่างหัวมันแต่ อะไรพวกเนี้ยก็สบายสบาย ไม่น่ามีหรอกเนาะ
มีอะไรกังวลอีกไหมคะ
ปลอดภัยอ่ะไม่น่ามีอะไรแต่ว่า ไส้ก็คงไม่น่ามีปัญหานะก็ก็ มันก็คงไม่มีอ่ะคือคือมันไม่เคยมีแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่เป็นเคสแรกก็ไม่น่าจะมีแล้วกัน <laughs> พูดไปพูดมาเดี๋ยวไม่เคยเดี๋ยวเจอ
แต่น้องเพิ่งรถล้มมาพี่หมอ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเขากินยา
อะไร
อ๋อ
หายยัง
ไม่เจ็บอะค่ะ
ไหน ไม่เกี่ยวอันนี้มีอะไรเรื่องไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
กินยาแก้อักเสบ
เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเลย
แค่นี้
ข้างนอกก็เดี๋ยวพยายามดูให้อยู่แล้วพยายามดูให้ให้สวย
แล้วฮอร์โมนหยุดไปแค่
สิบสี่วัน
นี่
ฮอร์โมนโดยทั่วไปนะยิ่งหยุดนานยิ่งดีคือฮอร์โมนมันทำให้เนื้อเยื่อบวมหายช้าแค่นั้นแต่ว่าถามว่าก็ไม่ได้มีผลมาก เออถ้าหยุดได้ก็ดีโดยทั่วไปอ่ะ ผลมันบางทีมันยากที่ถ้ามนโมเนี่ยไม่ดีจริงๆยากมากที่จะได้ความยาวนอกจากคนนั้นกราฟเยอะมาก ซึ่งยังไงก็กราฟก็หดสมมุติว่าคุณได้กราฟแปดนิ้วยังไงก็หดเหลือ สี่จุดแปด เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โพรงก็หดด้วยมันต้องต้องต้องโมดีจริงๆต้องให้ดีต้องทำไปตลอดเวลาเลยเพราะว่ากราฟนี่จะหดเร็วมากไม่เหมือนไม่เหมือนลำไส้ นี่การทำลำไส้เนี่ยข้อดีคือลำไส้ไม่มีหดเลย มีแต่ขดของโพรงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณ maintain เรื่องโพรง อย่าให้โพรงหดเข้ามารัดมันใช้ได้ ยังไงก็ดีกว่าเราดีกว่า graft เยอะ ถูกไหมอันนี้ถ้าถามว่าหนูจะได้ลำไส้กี่นิ้วไม่มีใครรู้อันนี้แต่ว่า จะไม่รู้เพราะมันยาวส่วนใหญ่ยาวส่วนใหญ่แล้วกันแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้หกเจ็ดแปดนิ้วได้ ซึ่งมันไม่มันมันเกินไปไม่จำเป็นแต่หมอบอกว่าบางคนอ้วนๆน่ะ เคยมีถ้าอ้วนๆนะท้องอ้วนบางทีได้น้อยเพราะว่า ไขมันที่พอกตรงนี้มันหนาเวลาเขาเลาะลงไปเนี่ยมันดึงไม่ลงมันหนาแล้วก็ คือการเลาะลงทั้งหมดไม่ใช่จะดึงดึงให้ตึงเย็บได้ไม่ได้ตายหมด ใช่ไหมบางทีหมอลำไส้ก็บอกยากเขาก็ต้องพยายามระวังเส้นเลือดซึ่งมันมองไม่เห็นนะ เวลาไขมันพอกหนาๆเนี่ยมันมองมันต้องคุยเข้าไปดูเขาก็ต้องดูความตึงก่อนเฮ้ยมันต้องใช้ได้ไปพอสู่ประสบการณ์มัน อย่างเงี้ยมันน่าจะได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างมันมันการมันการ balance อย่างเงี้ย งั้นถ้าหาว่าลำไส้ได้เท่าไหร่ก็คือบอกไม่ได้แต่ว่าโอเคเราคิดว่าแย่สุดแล้วกันห้านิ้วพอ ห้านิ้วมันใช้ได้หนูผมรับรองว่าสบายมาก ขอให้อย่าให้มันตายแล้วกัน ใช่ไหมอย่าให้เส้นเลือดเลี้ยงเสียแค่นั้นมันก็ต้องดีเพราะห้านิ้วมันยืดได้มากโอ้โหสบายมากไม่ต้องห่วง แค่ห้านิ้วก็พอแล้ว สี่นิ้วก็ยังได้เลยไม่มีปัญหาเพราะมันยืดได้เหมือนช่องคลอดผู้หญิงอ่ะ ช่องคลอดผู้หญิงจริงๆยาวแค่นี้เองไปสอดดูอะไรกับเพื่อนทุกคนแยงนิ้วเข้าไปปั๊บได้แค่นี้ ชนทุกคน แต่เวลามีมันมันยืดมันจะ ใช่ไหมเหมือนเขาว่าเวลามีมันไทยชนปากมดลูกผู้หญิงโอ้ยจุกจุกเนี่ยเพราะมันก็มันก็ชนไง มันทำไมไม่ใช่ยาวเจ็ดแปดนิ้วมันไม่มีนะก็ยังไม่มี ไม่มีทาง ทีนี้คนที่ใช้ผิวหนังเนี่ยเวลาร่วมเพศกับสู้ลำไส้มันสู้ไม่ได้ลำไส้ดีกว่าเยอะความนุ่มความข้างใน ตัวผิวของลำไส้มันเหมือนช่องคลอดเลยนะลักษณะมันเหมือนกันเด๊ะเลย มันเป็นร่องร่องร่องเป็นก็เลยลูกี้เหมือนกันเลย มันดีกว่ากันเยอะ แต่การทำลำไส้ก็โอเคมันก็ยากอยู่ไม่ใช่ง่ายๆมันต้อง ต้องหมอลำไส้ต้องเก่งอ่ะนะทีนี้ ก็มันก็มีเก่งทั้งนั้นหมอก็ทำได้ก็เยอะแต่ว่าทีนี้ไอ้ที่เราทำกับเรามามันก็ถ้าถามจริงก็ยังไม่เคยมีปัญหา รั่วไม่เคยมีทำมายี่สิบปี แต่ไม่ได้ทำอะไรแบบว่าโฆษณามากมายก็มีแต่คนรู้จักก็ทำไปทำมานั่นก็ไม่ได้ที่เราไม่ได้ทำแบบธุรกิจที่โฆษณาเยอะไม่มีเลยเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นก็ทำเฉพาะคนเนี่ยมีมากกว่าทำไม่มีก็ไม่ทำหมอที่เขาทำลำไส้หมอนานแล้วนะเป็นคนที่ส่งมาถามว่าไปทำไร่อยู่โน่นที่ที่รัฐราชบุรีคือไม่อยากทำอะไรแล้วก็นี่ยังชวนกันมาทำอยู่ทำกันมานานเขาก็ขี้เกียจทำแล้ว เนี่ยไม่ได้ไม่ประเภทว่าหาเงินก็ไม่ใช่ทุกอย่างนั้น ไม่เหมือนที่ไปโฆษณาเยอะแยะไม่มีเราไม่ทำ อ่าไม่ได้ต้องการเคสอะไรหรอกเฉยๆเดี๋ยวหนูไม่ทำหมอก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก จริงๆนี่เรื่องจริงเราไม่ได้ทำธุรกิจแบบที่ต้องหาเคสเยอะๆๆไม่เคย พูดถึงเอเย่นก็มีแต่กี้มาคนอื่นก็ไม่มีไม่มีเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจ แค่นี้มันก็อยู่กันแบบอาศัยประสบการณ์ทำทำไปมีอะไรก็ทำไปนะ ทำหนุกๆไปแค่นั้นเอง ทุกอย่างนะงั้นในแง่ลำไส้ก็เชื่อว่าปลอดภัยนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่มีอะไรผ่าตัดร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูขับรถไปหนูออกไป วันนี้ขับรถกลับบ้านจะรถรถไม่ชนแน่นอนมีไหม หนูรู้ไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ชนใช่ไหมแต่วันนี้คือชนมามันไม่รู้นะขับเก่งมันไม่คนอื่นมาชนเราก็ได้ ไม่มีทางผ่าตัดปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี แต่โดยทั่วไปก็ปลอดภัยก็คือต้องเลือกแล้วว่าดีโอเคหมอก็ดีอ๋อน่าจะปลอดภัยแหละเราเหมือนเรานั่งคนนั่ง กับคนขับรถเราก็มั่นใจว่าเขาขับดีนะแต่ไม่เกิดชนขึ้นมาก็เป็นได้เหมือนกันนะแต่เมื่อชนแล้วเขาต้องเออเขาก็ต้องดูแลกันแล้วก็รู้ว่าเออคนนี้เขามีมาเขาจะรู้ว่าถ้ามีปัญหาตรงไหนแก้ยังไงเราเรามีโอกาสแก้ได้เออยังไงก็เอาชีวิตให้ดีถูกไหมหลักๆใช่ไหม ไม่ใช่ว่าทำแล้วอันตรายต่อชีวิตอย่างนี้ไม่ได้
แล้วก็ที่น้องถามเรื่องเนื้อตายค่ะพี่หมอ
เนื้อตายบางทีมันเป็นไปได้มีนิดมีหน่อยมันแต่งนิดมันคือการทำแคมเนี่ย เส้นเลือดที่มาเลี้ยงตรงหัวจูเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ดีมากนะเหมือนสมมติว่าไอ้จูเนี่ย เขาจะทำเอาเนี้ยเส้นประสาทกับตรงนี้มาซึ่งแล้วก็จะมีเนื้อเยื่อแถวเนี้ย ที่เอามาทำแคมใน พวกนี้เอ่อเลือดที่มาเลี้ยงตรงนี้แต่ละคนไม่ค่อยไม่ไม่เหมือนบางคนเส้นใหญ่บางคนเส้นเล็กพอเราทำดึงแคมในออกมาเนี่ยบางคนก็ยาวแล้วสวยบางบางคนก็บ้างข้างหลุดบ้างนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันจะพอได้เดี๋ยวมันมันก็ยังแต่งทีหลังได้ อะไรอย่างเงี้ยบางทีตรงนี้มันบอกไม่ได้แต่ว่ามันมีเหมือนกับว่าจริงๆพวกนี้ ถ้าตามหลักแล้วก็ต้องมีทัชอัพอีกสักครั้งสองครั้งนิดๆหน่อยแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยมันจะไป คือเวลาทำมันอยู่ที่ความตึงไงถ้าเราดึงให้ยืดมากตายหมดมันไม่ได้บางทีต้องให้มันเซ็ตตัวคงที่แล้วอย่าแต่งอีกที่นึงได้ คือพวกนี้
อย่างน้องนี่ก็เนื้อน้อยมาก
ใช่แต่ว่าก็ไม่แน่บางทีอาจจะดีก็ได้คือมันมาบอกไม่ได้พวกนี้มันเหมือนกับมี revision คือแบบ คือว่าไม่ได้บอกได้ว่าต้องดีทุกอย่างเราจะอย่างนี้นะไอ้รูปที่โชว์ในเว็บต่างมันไม่จริงเยอะไอ้ที่รูปแต่งทั้งนั้นไอ้ที่ก็เห็นแคมสวยๆรูปแต่งทั้งนั้นเลยเราไม่รู้ว่าแต่งได้หมดอ่ะ ผมบอกก็แต่งได้ครับเราแต่งยาวได้หมดเลยรูป Photoshop ทำได้หมด แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเราไม่เคยทำแบบนั้นเราก็มีแต่ของจริงบางบางคนก็อาจจะนิดๆหน่อยๆมี แต่ก็ต้องอีกสักหกเดือนหรือปี revision สักนิดก็ได้แต่งนิดแต่งหน่อยจนสวย ขนาดแต่งแล้วไม่สวยอีกปีนึงแต่งได้อีกเพราะว่ามันเกี่ยวกับเลือดมาเลี้ยงบางทีเราสมมุตินะ ยกตัวอย่างทางเทคนิคเลยสมมติว่าแคมเนี่ยแคมในเราทำแค่นี้นะแล้ว สมมติว่าตรงนี้มันตายไปนะ ทีนี้เวลาเวลาเวลามาทำอีกทีเราต้องย้ายเนื้อตรงนี้มันมา หมุนลงมาปุ๊บให้มันยาวขึ้นพอหมุนมาปั๊บตรงนี้เนี่ย ตรงพอหมุนมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตรงขั้วตรงนี้มันบางทีมันเป็นก้อนๆใหญ่ๆอยู่มันต้องแต่งอีกทีนึงแต่ไม่สามารถเราไม่มันต้องให้เลือดมาเลี้ยงเราไม่สามารถตัดทีเดียวได้ มันต้องต้องให้ตรงนี้ต้องต้องให้ตรงนี้อยู่รอดก่อนพอหลายเดือนก็มาแต่งขอบอีกทีนึงอ่ะมันถึงได้มันเป็นเรื่องของเส้นเลือดที่มาเลี้ยง มันไม่ใช่แปลว่า
จะทำได้เลย
บางที เออทางนี้มันเกี่ยวกับเลือดมาเลี้ยงมันต้องเช่นว่าสมมติพอเราพอเราทำยาวขึ้นแต่ตรงนี้มันยังอย่างเงี้ยเพื่อให้ เพื่อให้เลือดมาเลี้ยงตรงนี้ให้ได้ก่อนพอตรงนี้ดีได้สามเดือนหกเดือนตัดตรงนี้ออกได้อย่างเงี้ยพวกนี้มันมันเป็นเทคนิคของการผ่าตัดอ่ะ คือมันถึงจุดที่คือเส้นเลือดมาเลี้ยงมันรู้แล้วแต่ว่าแต่ละคนเส้นเลือดตัวหนาใหญ่ไม่เท่ากันเลย